วันนี้อยู่ที่ดรโทนี่อีกแล้วค่ะ ก็มา up ความสวยกันนิดหนึ่งนะคะ เพราะเลเวลเนี่ยมันเสื่อมไปตามกาลเวลาค่ะ หลายคนเขาก็เรียกว่าน้องย้อยกันแล้วนะคะ รีบมาค่ะ ก่อนหมอแก่จนมือสั่นแล้วก็ทำไม่ได้นะคะ วันนี้มา up ความสวยกันเต็ม steam ไปดูกันเลยค่ะว่า MadamPam ทำอะไรบ้าง
ย้อยจริงๆด้วยครับ
อะไรอ่ะ ปีกมดลูกเหรอ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนแล้วดูซิหมอจะอนุมัติให้เราทำอะไรบ้างเพราะหมอไม่ใช่ว่าเอะอะอยากทำก็ทำนะคะ แต่ที่นี่บังคับให้ทำค่ะ <laughs> กูไม่เข้าใจเลยแค่ล้างหน้าต้องใช้คนถึงสองคน แสดงว่ากูโบกหนาหรือว่าโบกหรือว่าทำอะไรไว้ ใช้ผู้ช่วยถึงสองคนนะคะ ทั้งพี่จินทั้งน้องเขาเลยนะคะ
เราต้องการความรวดเร็ว
เอาเราต้องการความรวดเร็วนะคะ ไม่ได้ความสวยนะคะ <laughs> สรุปคิ้วกูก็คงไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย
เหลือไว้หน่อยหนึ่งเหลือไว้ให้หน่อย
อ๋อเหลือไว้ให้หน่อยนึงนี่ยังปานีนะมึงดีไม่เช็ดของกูออกหมดนะอ่ะดูตอนนี้เช็ดไปถึงหน้าผากแล้วค่ะพี่คะสระผมเลยไหมคะ <laughs> สรุปนะคะเราอยู่ที่ car care ค่ะ เราไม่ได้อยู่ที่คลินิกหมอโทนี่นะคะสองสามปีนี้ที่เราอยู่กับคุณหมอโทนี่มันเนี่ย เนี่ยคือคนเช็ดหน้าให้ตลอดเลยเพราะอะไรรู้ปะ หมอติดเคสอยู่อันนี้คือไม่ใช่ละเอียดนะคะคือถ่วงเวลาค่ะนะคะดังนั้นจะมาเหมือนกันไม่ได้นะคะ <laughs> อุดปากแล้วหนึ่งหมอบวยนี่เข้ามานี่คือไม่ได้ติดเคสนะคะจะมาทุบกูให้ชาก่อนค่ะ <laughs> เราไม่ได้เข้าสปาขัดผิวนะคะเช็ดขี้ไคลค่ะนะคะเพราะน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวหมอบวยเป็นลม <laughs> หมอบวยคะลดได้อีกไหมคะ
ได้ได้ครับผม
อ่ะพี่หมอพี่หมอบวยบอกว่าได้ครับผมเท่ากับ อยู่ที่เอี้ยงคิดตังนะคะ <laughs> เราก็อยู่กันที่คลินิกของพี่หมอโทนี่นะคะซอยประดิษฐ์มนูญธรรมสิบห้าค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มฉีด meso fat กันก่อนเพราะว่าพอ MadamPam ผอมลงเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเนื้อมันก็จะหย่อนคล้อยนะคะเรามา firm กระชับด้วยการทำแขนก่อนนะคะเพื่อที่ว่าให้ใต้ท้องแขนเนี่ยมันเล็กลงเพราะว่าบางคนเนี่ยทักว่าในกล้องทำไมตัวใหญ่จังเลยใหญ่จังเลยนะพี่หมอบวยเนี่ยเห็นแต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้ลงมาจากดอยนะคะพี่หมอบวยเป็นคนที่น่ารักมากดูแลเราดีมากนะคะฉีดเบาๆค่ะรีบฉีดเพราะอะไรคะดึกแล้วอยากกลับบ้าน
<laughs> ไม่รีบครับไม่รีบ
เราไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ดูแลให้เต็มที่นะครับ
อ่าดูแลให้เต็มที่นะคะสองสามร้อยเข็ม <laughs> โอ้โห หลังจากที่เราจัดการท้องแขนเรียบร้อยแล้วเราจะถ่ายรูปให้เป๊ะขึ้นอ่ะเราก็จะมาให้แก้มเนี่ยเล็กลงโดยการ meso fat แก้มนะคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าทำไมตัวจริงหน้าเล็กจังเลยในกล้องหน้าใหญ่คราวนี้กูให้เล็กเลยค่ะหน้ากูจะได้เป็นนกเพนกวิน
อืม
หน้าเล็กตัวใหญ่
ทำไมทำได้อะ
จะแกล้งเขาอีก
ที่มาฉีดเพราะว่ามีคนบอกว่าหน้าเหมือนป้าประตูนา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่หมอโทนี่นะคะเมื่อกี้เนี่ยคือไม่ไหวแล้วนะคะหัวเราะจนเยี่ยวราดนะคะหมอบวยวิ่งหนีเราไปแล้วค่ะตอนนี้พี่หมอโทนี่จะมาฉีดโบท็อกให้เรานะคะซึ่งเราจะใช้โบท็อกพรีเมียมเลยค่ะขวดสีม่วงนี้นะคะซึ่งเป็นของแท้
ของอเมริกันของสหรัฐอเมริกาแท้
อ่าสหรัฐอเมริกานะคะไม่ใช่จีนแดงค่ะอ่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่หมอกลัวกูด่าค่ะเอามาสองขวดเลยค่ะ <laughs> พี่หมอคะแบบว่า request ได้ไหมคะวันนี้
ครับเอาแบบ
ขอจมูกโด่งๆแบบพี่เอกชัย
ไม่โด่งไปแล้ว
<laughs> พี่หมอไม่ต้องกลัวค่ะแพมไม่เคยกลัวเลยค่ะ request เถียงหมอสองสามรอบนะคะหมอก็ไม่ยอมฉีดให้กูสักทีนึงสุดท้ายก็ต้องกลับมาฉีดใหม่ปั้นสุดฤทธิ์นะคะจมูกนี่ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะแค่ฉีดค่ะหมอเป็นคนทำค่ะไม่ใช่กูทำเองขอให้หน้าแบบว่าขยับไม่ได้ค่ะพอยิ้มแล้วตายค่ะ
เลิกคิ้วสิครับ เลิกคิ้วขมวดคิ้ว หยีตาครับโอเคหน้าผากก็ยังตึงอยู่นะครับเอาตึงกว่านี้เหรอครับ
จิ้มหลวมค่ะ
โอเค
ฉีดรอบปีกมดลูก
ไงนะกรามใหญ่เนาะวันนี้เนาะ
<laughs> รอบก่อนบอกกูไม่มีกราม ตอนนี้บอกกูมีกรามเป็นไงล่ะ
คราวนี้มีจริงๆครับเพราะว่าคราวที่แล้วอาจจะไม่ได้ฉีดแบบ
คือเถียงไงตอนนี้สรุปคือกูหน้าใหญ่สรุปนะคะ
เกิน
ตอนนี้นะคะก็ต้องแบบว่าฉีดกรามนิดนึงเพื่อที่ว่าลดให้หน้าใหญ่น้อยลงนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องสปอนเซอร์คือเปลืองครีมค่ะหน้าใหญ่ขึ้นเปลืองครีมบำรุงนะคะ เมื่อกี้พี่หมอฉีดให้กูแล้วบอกว่านิดหนึ่ง
อ่า
กูเคืองแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมฉีดให้กูน้อยจัง
นิดนึงก็หมายถึงเจ็บนิดเจ็บนิดนึง
อ๋อ ฉีดจมูกนะคะให้ดูโด่งขึ้นนะคะเพราะเราอยากเป็นนาเนียค่ะ
พี่หมอจริงปะครับที่เขาบอกว่าถ้าฉีดโบท็อกซ์ตั้งแต่เด็กอะน่าจะถูกล็อกไว้พอโตขึ้นมาปุ๊บหน้าก็จะยังแบบเด็กกว่าคนที่เพิ่งมาฉีดตอนอายุเยอะ
ไม่รอยลึกอะมันไม่ฝังลึกไง
ฉันถามพี่หมอเธอเป็นแค่ช่างแต่งหน้าจะรู้ดีกว่าพี่หมอได้ยังไง
หมอคะขอฉีดเองได้ไหมคะ
จริงครับก็
อ่า
มันจะทำให้พอถ้าเราฉีดต่อเนื่องไปเนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยเราจะดูเด็กกว่าคนที่อายุเท่ากันเพราะว่าริ้วรอยมันน้อยกว่าเนาะนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ
อ่า ดีๆนะคะเป็นพนักงานสำหรับกดน้ำแข็งโดยเฉพาะ เรียนการกดน้ำแข็งมาไม่ถามหมอด้วยนะว่าฉีดตรงไหน อยากพอใจแปะตรงไหนแปะตรงนั้น
อ๋อ
มาถึงปุ๊บคลึงคลึงคลึงไม่ถามหมอด้วยนะจะฉีดตรงไหน
รู้มือกันครับช่วยจนรู้หมดเลยว่า
อ๋อ อ๋อพี่หมอตามใจบอกเรื่องของมึงว่างั้นเถอะอ่า
ใช่ สเต็ป
อ
ใช่คืรับเรียบร้อย
ม เกือบหมดลม ให้กูอี เมื่อกี้บอกกูปีกจมูกรอบก่อนกูจะฉีดลืมฉีดรอบที่แล้วก็ลืมรอบนี้หมอบอกเสร็จแล้วกลับบ้านค่ะ คราวนี้กูจะด่าหมอนะคะถ้าหมอไม่ฉีดให้
หมอลืมเหรอ
หมอลืมหมอจะกลับบ้านดูดิมึงต่อตรงมือแล้วคิดว่าได้กลับบ้านตรงนี้จะเจ็บมากเป็นพิเศษนะคะเพื่อความสวยเราต้องทนค่ะ
บานครับคลายครับนิดนึงนะนิดเดียวครับ
ปีกจมูกเป็นส่วนที่เจ็บที่สุดนะคะแต่ว่าเพื่อความสวยเนี่ย MadamPam ต้องทนนะคะสวยซึ้ง อ่าน้องเอี้ยงบอกหน่อยสิมาทำหน้าที่หน่อยเธอ
เรียนเชิญนะคะ ดรโทนี่ Medical Center ตั้งอยู่ที่ประดิษฐ์มนูธรรมซอย สิบห้า ค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดกับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ
ใช่ค่ะมีลูกมีผัวก็พามาได้นะคะจะมาเดินเล่นนะคะเราก็ฉีดไปผูไล่ผัวหนุ่มพาลูกมึงไปเดินเซ็นทรัลนะคะก็พาไปเลยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่หมอโทนี่มากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่หมอบวยด้วยที่หนีกลับบ้านไปแล้วนะคะใครอยากมารีบติดต่อเลยค่ะบอกเบอร์ติดต่อหน่อย
ยินดีนะครับ
เบอร์โทรนะคะ
สิ
ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม สอง เก้า แปด แปด เก้า อีกรอบนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ สี่ สาม สอง เก้า แปด แปด เก้า หรือจะเป็น ไลน์ แอดมีแอดนำหน้า D O C T O R T O N Y ค่ะ
อ่าถ้าใครมานะคะก็บอกว่ามาจากแฟนเพจ MadamPam ได้นะคะถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะเป็นของแถมพิเศษนะคะจะต่อเป็นส่วนลดหรือจะเอาของอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดไม่ให้ทุบเอี้ยงมันเลยค่ะ
พูดขนาดเนี้ยถ้าเขามาแล้วแถมแค่พวงกุญแจ
ฮะ
<laughs> เป็น
เออกูชิบหายเลย <laughs> คนตามบอกสรุปมาฉีดหน้าไม่ได้เอาอะไรนะคะเอาของแถมค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อที่สำเพ็งมาให้นะคะเอาเป็นว่าขอบคุณพี่หมอโทนี่นะคะแล้วก็น้องัเอี้ยงด้วย
ยินดีคร บ
ขอบคุณ MadamPam ค่ะ
นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องนุกที่อดทนอยู่จนถึงตอนนี้นะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแล้วน้องดีดี้จอมทุบด้วยนะคะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะใครอยากมานะคะอย่าลืมค่ะดรโทนี่ Medical Center ค่ะซอยประดิษฐ์มนูธรรมสิบห้าค่ะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายปิดแล้วนะ
บ๊ายบาย
ปิดประตูทุบกูเหรอ